วันนี้เรา ก็จะ ได้กินขนุนนะฮะที่ปลูกอยู่หลังบ้าน รอบนี้เราคิดว่าคงจะได้เอาไปผ่าแล้วครับสักหนึ่งลูกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน ลูกนี้ดังตุบๆน่าจะสุกแล้วเนี่ยลูกนี้ก็ไม่ไหวแล้วลูกใหญ่ด้วย ลูกนี้เป็นลูกใหญ่ลูกแรก กลิ่นหอมฉุยออกมาแล้วนะครับ ได้แล้วฮะ โอ้โหลูกนี้ก็สุกแล้วนี่ ถ้าดังแบบนี้นี่ใช่แล้ว ลูกนี้สุกแล้วลูกนี้ เดี๋ยววันนี้ เราคงจะต้องเลือกลูกนี้นะครับเข้ามาผ่ากันครับแล้วเราก็ผ่าออกมาโอ้โหครับลูกสวยงาม โอ้โหสีสันสดสวยเลยทีเดียวหนักพอประมาณเลยทีเดียวโหนี่ขนาดครึ่งลูกนะครับ
น้ำหนัก
ยางก็อาจจะมีเล็กน้อยเดี๋ยวเราเขี่ยดีๆนะครับเนี่ย ตัดแกนออกมาเป็นไงครับ ยวงหนาเนื้อหนา ถ้าทานรสจะหวานดีนะครับนี่ชิ้นออกมาเป็นยวงใหญ่ขนาดนี้เลยครับเป็นไงครับท่านผู้ชม ขนุนบ้านนี้สุดยอดเลยครับ ยวงหนาขนาดนี้ ครึ่งลูกนะฮะจะกินหมดไหมหนอ ดูกันแล้วกันครับ อีกครึ่งคิดว่าคงจะต้องไปให้ข้างบ้านซะแล้วครับ สีเหลือง ความหนาของยวงนี่โอ้โหดูทีครับน้ำนี่ไหลเยิ้มออกมา บ่งบอกได้ถึงความหอมหวานมันหอมด้วยสิครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดู ยวงประมาณนี้เลยครับ ผ่าออกมา เป็นไงครับ ท่านผู้ชมเนื้อหนาดูขอบสิครับ เสร็จแล้วครับ ดูเข้ามาในนี้ ในถาดสีสันสดสวย ดูครับยวงหนาขนาดนี้นะครับนี่ดู
แค่ครึ่งซีกเองนะครับ เป็นยังไงครับ
หอมหวานครับได้กินได้ทานทุกปีนะครับขนุนหลังบ้านของธนภัทร ถ้าใครสนใจก็ จองกันล่วงหน้าข้ามปีเลยทีเดียวนะฮะใครที่จองมาก่อนแล้วเดี๋ยวรอนะฮะได้ทานแน่นอนใครทาน ขนุนบ้านธนภัทรนี้แล้วนะฮะมีแต่คนสนับสนุนจุนเจือครับ